ก็ในวันนั้นวันนี้ผมจะมา spoil คร่าวๆในวันนี้นะครับ ว่าแต่ spoil คร่าวๆนะ เอาเป็นเรื่อง เอาเป็นเรื่องจัดงานก่อนแล้วกัน
อ่ะ
งานจะเริ่มถ้าอยากถ้าอยากมามามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนะนะบางครั้งอาจจะได้มาเล่นเกมเล่นอะไรกับพวกเราด้วยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองไหม
อืม กิจกรรม
เออกิจกรรมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกทุกคนอยากมาร่วมกิจกรรมอยู่แล้วก็ตั้งแต่บ่ายสองที่จะต้องมาร่วมนะครับ อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาตอนเย็นเลยบางครั้งมันจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่บ่ายสองแล้วก็ยาวๆไปแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับ
อะไร
ส่วน
แป๊บนึงนะแม่เสียใจเรื่องอะไร วี พี ยังเหลือนะเข้าไปดูได้
วี พี เหลือนะครับ คนที่คอมเมนต์มาว่ายังไม่ได้ วี พี วี พี เหลือนะครับ คุณแอร์ตะกล้องครับ
ต่อค่ะ
ส่วนศิลปินที่จะมาในงาน
อืม
หรือบุคคลที่จะมาในงาน เราจะอุ้มไปก่อน เราจะไม่พูด อะไร
เขารู้กันหมดแล้วหรือเปล่า
เอา ก็ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนมาอยู่แล้วแหละ
อืม
อืม ก็ บอดี้สแลมอุ๊ย
ไม่มี
พูดเล่นครับ งานผมไม่ไม่มีรับเชิญหรอก ไม่มีรับเชิญ แบบศิลปินใหญ่ๆขนาดนั้น
<laughs> มีผมนี่แหละครับ
ผมไม่มีเงินจ้างเขา มีผมนี่แหละ เอฟ ซี ไม่ได้อยากดูใครหรอก นอกจากอยากดูนุกธนดล นั่นแหละมาเร็วๆบ่ายสองนะครับ แล้วก็
เราจะเปิดฮอค่ะตั้งแต่เที่ยง
เปิดห้องตั้งแต่เที่ยง
ใช่เพราะว่าในฮอจะมี บอสช็อปช็อปบอส
อ๋อใช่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 พี่นุกพูดขึ้นมาก็คือเราจะเปิดตัวช็อปบอสด้วย เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งของทาง ที เอ็น ดี นะครับช็อปบอสและจะมี จะมีสินค้าของช็อปบอสขายในวันนั้นคือวันแรก ถูกไหม
อืมเปิดตัวเปิดตัวสินค้า
เปิดตัวเป็นการเปิดตัวสินค้าแล้วเราจะขาย วันแรก <coughs> แต่ไม่เยอะนะ วันแรกของการเปิดขายสินค้าของช็อปบอสนะครับ โชว์เลยได้ไหม